เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
ครับ สวัสดีครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ อี พี หนึ่งสองเจ็ด Back to ไต้หวันนะครับ ก็ระหว่างที่ผมอยู่ที่นั่นเนี่ย อยู่ดีมันก็มีไอเดียความคิดพิเรนพิเรนออกมาว่า เฮ้ย เออ หรือว่าผมควรจะลองเรียนรู้ภาษาจีนสักนิดนึงดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะเป็นคนเชื้อเชื้อสายจีนนะครับ แต่ว่าพูดภาษาจีนกลางไม่ได้ อาจจะได้ได้จิ๋วนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็มันมี mindset นะ ผมย้อนกลับไปสมัยที่ผมเรียนมัธยม ผมจำได้ว่าแบบ เฮ้ย ตอนนั้นมีเพื่อนแบบโรงเรียนภาษาจีน ผมก็คิดว่า เฮ้ย หรือผมเรียนภาษาจีนดี แต่ตอนนั้นอะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจไม่เรียนรู้ไหมครับ กลัวทำไม่ได้ มันยาก เลือกวิชาง่ายๆดีกว่า นะครับผม ผมว่านี่แหละ นี่แบบเป็น avoidance ที่แบบ เออ วันนี้ผมเริ่มเรียนรู้แล้วว่า เออ เราแบบตัดสินใจ การตัดสินใจหลายๆอย่างของเรา เพราะว่า easy way out เนี่ย มันก็ส่งผลกระทบอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็ยังจำได้ เพิ่งนึกออกนะ ไม่นานมานี้ ตอนที่ไปไต้หวันนี่แหละว่า เฮ้ย มันมีช่วงแบบปิดเทอมอยู่รอบนึงอะไรอย่างเงี้ย แบบ ตอนนั้นคุณแม่พาผมไปเรียนภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ย เรียนได้แบบนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามัน มันไม่ได้ไปไหนเลยอะ แล้วมันก็แบบ แบบถูกลืม แล้วก็ฟรีซ แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็การที่ผมไปโตที่ต่างประเทศที่เมืองนอกตอนนั้นเนี่ย ที่อเมริกาก็ ก็ไปโฟกัสภาษาอังกฤษมากกว่า แต่เอาจริงๆอะผมเป็นคนที่ไม่ ไม่ได้เรื่องภาษาอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว เอาจริงๆภาษาอังกฤษวันนี้แบบอ่า pronunciation ผมเองบางทีก็ผิดๆถูกๆบ้าง หรือบางทีก็สำนงสำเนียงก็ไม่ได้ ไม่ได้เป๊ะมาก เพราะว่าคือ คือใช้ภาษาก็ใช้น้อย พูดกับคนก็พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ ก็ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นทักษะที่ ที่ อ่า เราโฟกัสขนาดนั้นก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วกลับมาเมืองไทยบางครั้งก็ยิ่งไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นักเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาสำหรับผมเนี่ยเป็นอะไรที่ที่ยากที่ท้าทายแล้วก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คือผมเดินทางไปหลายประเทศเนาะ แบบไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อ่ะเขาใช้ภาษาญี่ปุ่นกัน แบบคำง่ายๆบางทีผมก็จำไม่ได้ หรือแบบตอนที่ไปฝรั่งเศส สเปน คือทุกๆที่อ่ะเขามีภาษาของเขาเองนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ก็ ก็รู้สึกว่าเออเราก็ใช้ภาษาอังกฤษนี่แหละ หรือแบบวันนี้เทคโนโลยีเข้าช่วยแล้ว Google Translate อะไรอย่างงี้ผมก็เลยกลับมาทบทวนว่า เอ้ย แล้วอะไรอยู่ดีทำให้ผมมีแรงบันดาลใจอยากจะเรียนภาษาจีนวะ ผมก็เพิ่งนึกออกมาว่า เอ้ย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นช่วงแบบปีใหม่ผมคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเขา อ่า ทำงานอยู่ที่สิงคโปร์ แล้วเขาก็บอก เขา เขาก็เรียนภาษาจีนอยู่มาหลายปีอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้มันอาจจะหลายๆประเด็นที่มัน ทริกเกอร์ ขึ้นมา เฮ้ย เออหรือเราลองลองดูซิถ้าเกิดเราอยากจะลองเรียนภาษาอะไรที่มันแบบภาษายากๆอย่างภาษาจีนเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วมันก็เป็น ภาษาที่แบบเออตั้งแต่สมัยมัธยมตอนนั้นเนี่ยคือผมก็มองว่าเออวันนี้แม่งมีแต่คนจีนอะไรเงี้ยครับเราก็น่าจะพูดได้สักนิดนึงอะไรเงี้ยมันเราบางทีรู้สึกอายมากเวลาเราสื่อสารอยู่ไต้หวันอย่างเงี้ยคือแบบเออคนได้ภาษาอังกฤษน้อยกว่าแล้วเราก็อยากจะ สื่อสารภาษาภาษาจีนได้นิดนึงเราก็เริ่มเริ่มคิดได้มั้งแล้วมันก็แวบออกมา แล้วผมคิดว่า เออความเป็นไปได้มันเริ่มเกิดเมื่อเราเริ่มรู้สึกว่า ถ้าเรามีวินัยได้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นไปได้นะคือเมื่อก่อนเราอาจจะแบบ ผมคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะเรากลัวที่จะล้มเหลวเรากลัวที่จะผิดพลาดแล้วเราแบบก็ไม่ได้ลองอะไรตั้งแต่ต้นเลยแต่วันเนี้ยเอ้ยเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า จริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนแบบเหมือน mini challenge อะเออเราลองดูซิคือแบบเฮ้ย วันนี้ถ้าเราเริ่มมีวินัยทำอะไรบางอย่างได้เป็นปีอะ เพราะเรื่องของภาษาผมคิดว่า บางทีปีนึงเนี่ยยังไม่เห็นผลเลยอาจจะต้องสามปีหรือห้าปีด้วยซ้ำมันถึงจะเริ่มเห็นผลแบบถึงจะเริ่มพูดได้พอเรามองแบบเนี้ยเราอาจจะลองดูว่าเออ แล้วถ้าเราลองแบบ micro learning ล่ะ ลองใช้เทคโนโลยีดูสิแบบเฮ้ยเราเราเรียนรู้โดยใช้แอปอะไรเงี้ยระหว่างนั้นผมก็เลยศึกษาเออมันก็มีหลายแอปนี่หว่าที่ใช้เรียนภาษาได้อะไรเงี้ยผมก็โหลดแอปแอปแรกเลยชื่อว่า Duolingo นะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักไม่แน่อาจจะใช้ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแอปที่ดีมากๆคือวันนี้ก็เลยจะมารีวิวแอปกันเนาะผมลองเล่นประมาณแบบ เร็วๆประมาณสามแอปคือแบบ search ทำการบ้านเยอะมาก search ก่อนเนาะว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่เราสามารถเรียนรู้ได้แบบง่ายๆโดยที่แบบใช้เวลาน้อยๆแล้วก็เนี่ยระหว่างทางอะไรเงี้ยครับผมลองทั้งหมดสามแอป Duolingo อ่า FluentU แล้วก็ Hello Chinese นะครับก็ก็ลองตามลำดับเลย นะครับก็อยากจะบอกว่าในมุมมองผมเนี่ยเฮ้ยผมผมค่อนข้างประทับใจกับแอป Duolingo ระดับหนึ่งนะคือเป็นแอปที่ผมว่าโดดเด่นในเรื่องของ Gamification มากคือว่า เออต้องยอมรับว่าเขาทำดีมากๆอ่ะคือ แล้วเขาเอาเกมนำอ่ะคือแบบ มันมันมันค่อยๆทำให้เราอยากเล่นเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมก็ตั้งเป้าว่าเออระหว่างที่นี่แหละทุกๆวันทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยพยายามพยายามเล่นพยายามเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ตอนเนี้ยผมผมได้ streak ประมาณสิบห้าวันติดกันแล้วนะวันนี้เป็นวันที่สิบห้าก็แบบตั้งแต่อยู่ในช่วงของไต้หวันจะมาถึงวันเนี้ยนะครับก็เรียกว่าแบบเข้าไปเล่นกับแอปนี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ คือทำได้ดีอ่ะแล้วผมก็เริ่มเริ่มจำศัพท์ได้เริ่มเริ่มอะไรนิดๆหน่อยๆหน่อยได้แล้วผมคิดว่าแอปเนี่ย powerful มากสำหรับแบบ no beginners เลยเพราะว่าเออมันทำให้เรามันมีวิธีแบบ reinforce learning แบบเออทำให้เราแบบจำศัพท์ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ผมว่ามัน test ค่อนข้างครอบคลุมนะทั้งทั้งการอ่าน การ การการพูดนะครับก็ก็ก็ test อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทั้งตัวอักขระของจีนเองผมคิดว่ามันมันได้ ก็ก็ถือว่าดีที่สุดที่มันเป็นไปได้ในแอปเนี่ยสำหรับ self learning อะนะผมว่าเออวันนี้มันดีมันมีบางประโยคก็ให้เราพูดนะครับอ่าเป็นภาษาจีนให้เราอ่าน เป็นภาษาอังกฤษให้เราแปล เป็นคำ matching อะไรพวกนี้ผมว่าทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พยายามเรียน force learning เรื่อยๆ เพราะการภาษาเนี่ยผมว่า vocabulary ก็เป็นส่วนหนึ่งคือ ถ้าเราไม่ได้มี vocab อยู่ในหัวเราถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันพูดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ตัวแอปเองผมว่าก็ก็พยายามค่อยๆค่อยๆพวกนี้มันใช้เวลาอยู่แล้วผมคิดว่าแบบต่ำๆปีนึงอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ก็ดีนะผมว่าสำหรับผมคือถามว่ามันจะพูดได้คล่องไหมมันคงไม่ได้ถึงขั้นพูดคล่องหรือจะพูดได้ไหมอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเฮ้ยผมคิดว่ามาสิบห้าวันผมผมเริ่มซึมซับระดับหนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็ FluentU เนี่ยก็เป็นอีกแอปหนึ่งเพลินมันขึ้นมาโปรโมชั่นลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยนะใจติดโปรโมชั่นก็เลยโหลดขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ลองนะครับแล้วก็ก็เป็นแอปที่ดีมากๆแอปหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่า ตัวโปรแกรมเองอ่ะสู้ Duolingo ไม่ได้ความอยากเล่นความเข้าไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วก็มีอีกแอปหนึ่งที่บอกว่าอันดับหนึ่งซึ่งเป็นสำหรับเรียนภาษาจีนโดยตรงนะครับคือ Hello Chinese ถ้ามีอะไรที่ผมว่ารู้สึกว่าสอนได้ดีที่สุดเนี่ยผมว่าแอปนี้ Hello Chinese เนี่ยผมว่าแบบโอเคเลยอะคือว่ามันอธิบายได้ดีกว่า Duolingo คือ Duolingo เหมือนกับว่าเอาเกมนำแต่ว่า Hello Chinese เนี่ยผสมผสานเจอกันตรงกลางคือแบบมีส่วนของ Duolingo มีส่วนของเนื้อหาแล้วผมคิดว่าถ้าถ้าเรียนรู้อย่าง effective จริงๆเนี่ยต้อง Hello Chinese มีการอธิบาย grammar มีการอธิบายอะไรแบบทำได้ดีกว่าดีกว่าใน ผมว่าในทุกๆมิติยกเว้น ในเรื่องของ gamification และแบบความ smooth ความอยากเล่นความ อะไรหลายอย่างในเชิงของ gamification ต้องยอมรับว่า Duolingo ทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับแต่ว่า Hello Chinese เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับการเรียนรู้อย่างอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ผมก็ลองก็ยังใช้ทั้งสองแอปอยู่ส่วน FluentU cancel ไปแล้ว นะครับแล้วก็มามาโฟกัสพยายามโฟกัสที่ Hello Chinese แต่ว่าตัว Duolingo เนี่ยเมื่อมันมี gamification เนาะเราก็ลองลองเล่นเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ก็ผมว่าผมว่าถ้าผมลองอย่างน้อยสักสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ยผมอาจจะเริ่มมีพื้นฐานเพียงพอที่แต่ถ้าให้ได้ผลเนี่ยคงจะต้องไปแบบเข้าคอร์สนะครับสักอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็หาหาแอปที่แบบเออให้พูดกับคนที่เป็นแบบ native จริงๆอันเนี้ยผมว่าจะต้องจะจะ effective กว่าเยอะมากๆแต่ว่าพวกนี้ผมว่าใช้ฝึกฝนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเหมือนเราเรียนภาษาอย่างภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราลงคลาสแล้วเจอแค่อาทิตย์ละครั้งเนี่ยผมว่ามันน้อยไป นะครับมันต้องมีอะไรที่ผมคิดว่ามันภาษาเนี่ยมันได้ reinforce ทุกๆวันเนี่ยคือเหมือนแบบเหมือนเราเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องแบบต้องพูดต้องอ่านต้องเขียนต้อง remind ทุกๆวันแล้วมันผมว่ามันจะช่วยได้เยอะมากตรงนี้แหละผมคิดว่าการ habits building เนี่ยสำคัญมากๆเลยอะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้ผมก็ได้ test กับตัวเองอะไรเงี้ยก็เป็นเป็น mini challenge เนาะที่แบบเออลองลองดูดิปีนี้เราแบบไม่ได้ set challenge อะไรให้กับตัวเองอยู่ดีมันก็แวบโผล่ขึ้นมาก็ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไปได้ขนาดไหน ผมไม่ได้แบบเป็น <laughs> ไม่ไม่ได้ commit อะไรกับตัวเองด้วยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะสักหนึ่งปีอะไรเงี้ย no commitment อ่าเป็น no commitment อ่า challenge แบบขำๆอะเรียกว่าขำๆละกันนะครับสำหรับผมแต่แต่ก็แอบเอามาแชร์เพราะว่าเออเพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับหลายๆคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษมันยากมาก แต่ผมว่ามองว่าแบบ เฮ้ยวันนี้เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมันเยอะ การที่ลองใช้แอปอย่าง Duolingo หรือว่ามันอาจจะมีหลาย ๆ แอปที่ช่วยเราเรียนภาษาอังกฤษจากจากแบบ nothing ได้เนี่ยผมว่าก็ก็เป็นไปได้นะ คือมันคงไม่ได้ถึงขั้นแบบ ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงขั้นไหนอะคืออย่างผมก็ไม่รู้จะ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 ออกหวยเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่อย่างน้อยเราได้เริ่มสตาร์ทแล้วผมคิดว่าการเรียนรู้ภาษาเนี่ยมันเหมือนแบบจริง ๆ แล้วมาแทนเล่นเกมดีกว่า คือหลาย ๆ คนบางครั้งแบบอาจจะเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยมันก็ได้ฝึกทักษะฝึกสมองเลยผ่อนคลาย แต่ผมคิดว่า ใช้แอปพวกนี้มันก็ฝึกสมองเหมือนกัน แล้วก็เอาเวลาที่เล่นเกมอะมาฝึกทักษะแบบนี้ผมว่าแบบได้ประโยชน์มาก แล้วถ้าเกิดเราทำได้ทุกวันทีละนิดทีละหน่อยมีผลมากเลย คือแบบผมอยากจะแชร์ให้ว่าตอนนี้ผมใช้แอปอย่าง Duolingo หรือว่า Hello Chinese เนี่ย แค่ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีเนี่ย ผมล้านะ คือเอาจริง ๆ ผมล้าเลยอะนะครับ คือแบบ สิบห้า นาทีคือล้ามากแล้วคือแบบต้องพักอะคือมันมันแบบมันใช้สมองขนาดนั้นพอสมควรเหมือนกันสำหรับผมนะ โดยเฉพาะในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย เออ มันมันแบบ เพราะมัน test หลาย skill มาก มันแบบ มันมันเป็นขยักที่แบบบางครั้งเราไม่ค่อยได้ใช้หรือเราใช้น้อย เราต้อง เอ่อเริ่มจำดึงความจำพูดใน เสียงที่ไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ถ้าพูดได้จะดีมาก ผมคิดว่าจะ effective คือต้องพยายามพูด เพราะว่าพอผมสังเกตแล้วพอเจอ speaking exercise เนี่ย เออว่ะผมไม่พูดไม่ตรงเลย คือพูดไม่ตรงเยอะมากเลยเพราะนั้นต้องต้องพูดบ่อยๆ มันก็จะช่วยให้เราจำได้ว่าคำนี้ต้องพูดยังไงคำนี้ตัวอักษรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่ายัง long way long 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 way <laughs> นะครับ แต่ว่าผมผมว่านั่นแหละ หลายหลายคนจะรู้สึกกับภาษาอังกฤษอย่างนั้นนะครับ แล้วผมคิดว่า ถ้ามีอะไรผมคิดว่าผม encourage การสำหรับหลายคน ถ้าเกิดภาษาอังกฤษยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะถ้ายังอ่านไม่ค่อยได้เนี่ย ผมว่าในโลกปัจจุบันสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่าคุณจะเป็นสาย dev หรือสายไหนก็ตามเนี่ยการเข้าถึงคอนเทนต์ ที่มีคุณภาพที่ทำให้เราเรียนรู้ได้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะนั้นยิ่งเราเข้าใจภาษาอังกฤษได้เท่าไหร่เนี่ยยิ่งมีประโยชน์มากเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้ tools อย่าง Google Translate หรืออะไรก็ช่วยได้มาก แต่ว่าเอาจริงๆ คือผมคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็สำคัญอะไรเงี้ยครับ วันนี้เพื่อนผมภาษาอังกฤษผมก็พอได้อยู่แล้วอ่ะก็มาลองเล่นกับภาษาที่ยอดนิยมถัดไปก็เป็นภาษาจีนละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ขำๆขำๆครับ ก็ ก็ผมคิดว่าเอ่อ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ผมว่าฝึกวินัยนะครับ ผมว่าฝึก skill นะครับ แล้วก็ผมว่ามันมีประโยชน์ใน real world scenario นะครับ แล้วก็ผมว่าการเรียนภาษาเนี่ยจริงๆแล้วมันเปิดโลกทัศน์ด้วย เพราะว่า มันจะทำให้เรามองโลกอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ เพราะว่าวิธีเพราะภาษามันไม่ได้เป็นแค่ มันมีเรื่องของ context hidden context หรือการตีความหรือการมองมุมมองต่างๆที่มันมันไม่เหมือน นะครับผมมันมันบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบ การการมี tense ของภาษาอังกฤษอย่าง is was นะครับในอดีตในอนาคตอะไรพวกนี้ซึ่งภาษาไทยไม่มีมันก็ มันก็มีมิติในการมองโลกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ หรือแม้แต่การที่ใช้คำว่า you คำเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็จะมี context ของการมามองโลกอีกแบบนึงอันนี้คือง่ายๆเลยหรือการมี s plural กับไม่ plural มันก็ก็เป็นมิติของการมองโลกที่ที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นตัวภาษามันมาพร้อมเกร็ดของของการมองมุมมองของโลกมุมมองของการตีความมุมมองของการให้นิยามและความหมายต่างๆของโลกใบนี้เพราะว่าทุกอย่างมันถูกนิยามผ่านภาษานะครับหรืออย่างผมมาเรียนภาษาจีนผมก็คิดว่าเออมันก็จะมี context อะไรต่างๆที่มันมันแตกต่างนะครับมันมันก็จะมันก็จะเปิดโลกทัศน์ในหลากหลายมิติแล้ว คือมันอาจจะต้องไปถึงอีกเลเวลหนึ่งอ่ะคือเลเวลแรกมันยังไม่รู้หรอกแต่ว่าผมเชื่อว่าในเลเวลสองหรือเลเวลสามหรือแบบอ่าเมื่อเราเริ่มได้พื้นฐานแล้วเราจะเริ่ม get นะครับอ่าอ่าในในมิติหรือมุมมองของภาษานั้นๆมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วมันมันก็จะช่วยทำให้เราเปิด โลกทัศน์แล้วก็มีขยักมากยิ่งขึ้นในสมองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เป็นเป็น ก็มามาทดแทนเกมได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าเอาล้าเอาล้านะครับแล้วก็ ก็ ผมว่าผมว่า เออก็เป็น mini challenge ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดใครสนใจภาษาจีนนะครับก็ลองดูครับนี่ครับใช้ใช้แอปเข้าช่วยนะครับก็เนี่ย Hello Chinese พวกนี้ก็จริงๆแล้วมีตั้งแต่เวอร์ชันฟรีเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าการเข้าถึงการเรียนรู้เนี่ยง่ายขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าเราอยากจะเรียนรู้ภาษาอยากจะเรียนรู้ skill อยากจะเรียนรู้ทักษะอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เป็นการแบบฝึกวินัยของตัวเองในตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้ววันนี้ผมก็ยังพยายามอยากจะแบบเฮ้ยหาโอกาสเดี๋ยวแบบผมก็ตั้ง milestone เล็กๆเออเกิดว่าผมแบบสามารถ maintain ได้สักสามเดือนอะไรเงี้ยเดี๋ยวคงต้องหาคอร์สลงสักอาทิตย์ละครั้งดูสิแต่ว่า เอาจริงๆก็ไม่รู้ว่ายังหาตารางลงไม่ได้ว่าถ้าเกิดจะเรียนอาทิตย์ละครั้งเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาไหนดีนะครับก็ขำๆอะไรประมาณนี้ก็ ครับ ลองดูกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.